อับราฮัมเห็นด้วยกับภรรยาและไม่ได้ปรึกษาพระเจ้าก่อน คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Quiet Time with God พักสงบในพระเจ้า
วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ตรวจสอบทุกคำแนะนำ สุภาษิตบทที่ สิบหก ข้อ ยี่สิบ ผู้ใส่ใจพระวจนะจะเจริญรุ่งเรือง และคนที่วางใจในพระยาเวห์จะสุขสบาย
เมื่อได้รับคำแนะนำใดๆก็ตาม เราต้องคอยตรวจสอบคำแนะนำนั้นจากคนที่หวังดีกับเราด้วย แม้คนนั้นอาจเตือนเราด้วยความรักและคำแนะนำนั้นดูเหมือนเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่ความหวังดีที่ไม่สอดคล้องกับพระวจนะพระเจ้า เป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยและไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างแน่นอน ตัวอย่างจากชีวิตของอับราฮัมและซารา ทั้งสองได้รับพระสัญญาจากพระเจ้าว่าจะมีบุตร แต่นางซาราเป็นหมันและไม่สามารถมีบุตรได้ และทั้งคู่ยังชรามากแล้วอีกด้วย ด้วยความไม่รู้ นางซาราจึงได้แนะนำสามีของนางให้มีลูกกับคนรับใช้ เพราะคิดว่าพระเจ้าคงให้บุตรผ่านทางคนรับใช้ของนาง อับราฮัมเห็นด้วยกับภรรยาและไม่ได้ปรึกษาพระเจ้าก่อน ท่านอาจคิดว่านี่เป็นความคิดที่ดี และอับราฮัมก็ได้ลูกชายกับนางฮากาคนใช้ เหตุการณ์นี้ทำให้นางซาราขมขื่น จนต้องไล่นางฮากากับลูกเธอออกไปจากครอบครัวของอับราฮัม หากอับราฮัมถามพระเจ้าก่อนสักนิด ปัญหาต่างๆก็คงจะไม่เกิดขึ้น คนเรามักจะชอบฟังคำแนะนำที่ตนเองอยากได้ยิน แต่เราต้องแยกแยะให้ถูกว่าคำแนะนำนั้นเป็นคำแนะนำที่ตอบสนองตามเนื้อหนัง หรือสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า ขอให้เราไม่ลืมว่าแผนการของพระเจ้านั้นดีที่สุด และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดอีกด้วย จึงเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งที่เราไว้ใจพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูรู้ทุกสิ่ง และยังทรงรักและหวังดีกับเราด้วยเช่นกัน
ตรวจสอบทุกคำแนะนำด้วยพระวจนะของพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกฟังเสียงของพระเจ้าเสมอ และขอให้ลูกสามารถแยกแยะเสียงของพระเจ้า ออกจากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับพระวจนะพระเจ้าได้ เพื่อลูกจะปลอดภัยจากคำแนะนำที่เป็นอันตราย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน